เนาะ ทำบุญถวายจตุปัจจัย ถวายสังฆทาน ถวายน้ำดื่มนะ ก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนะ
อู้ได้ แต่ผมก็เดี๋ยวว่ามันเป๋นเพลงครับ เดี๋ยวมันเป๋นเพลง
อันนี้เพลงใส่อะเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมเอาเพลงใส่ ครับ
ไหม
แล้วก็ไปสวรรค์นะเนาะ เจ้า น้ำไม่ยายเนาะ
เข้าไปข้างในลูก ถวายจตุปัจจัย ถวายสังฆทาน ถวายน้ำดื่ม เดี๋ยวครับ สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับนะ จะทำบุญจะลงหน้าทองนะครับนะ อันนี้ก็สอบถามได้เลย ไหนก็มาแล้วนะครับนะ วันนี้ก็ได้เจอเป็นครูบานะครับนะ
ใส่แก้วต่างๆ
เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ
แก้วต่างๆ
อีกได้เลยลูกสังฆทาน ถวายน้ำดื่มช่วงนี้เนาะ อากาศก็ร้อนนะครับ ทำบุญถวายน้ำก็จะได้บุญได้กุศลผลบุญนะครับนะ ทั้งครอบครัวก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับนะ
ไปเนี่ย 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 รถไปนี่ เพราะผมเอาเพลง เป๋นเสียงเพลงครับ เป๋นอย่าง ไหว้นี่กำ <laughs> ยืนไหว้อันนะ ยืนไหว้นี่กำ ครับ เยอะ ไหว้นี่กำ ครับ เดี๋ยวขึ้นนี่ครับ ขึ้นบนนี่ครับ ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายวิหารกันครับ ท่านเปิ้นอยู่ปุ้นกะ ก็นึกว่า อันนี้กุฏินะเนี่ย เออ เฮาบ่ใจ้ไปกุฏิ อันนี้กุฏิเฮาบ่ไปครับ เปิ้นบ่ใจ้ถึงเวลาเตื้อ
เนี่ย เป็นเงินนะเนี่ย นะ เจ้า
เป็นเงินเนี่ย ไม่ถึงอ่ะ เจ้า
ปี้เอาขึ้นไปเลยฮะ เอาเข้าไปในวิหารเลยครับ เอารถเข้าไปเลย เอารถเข้าไปเลยครับ เออ ครับ เอารถเข้าไปเลยครับ เอารถเข้าไปเลย เปิ้นเอาเข้ากั๋น ได้เลยครับ เดี๋ยว เอาไปตี้ก๋างหั้นเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ดาวหั้นนะครับ ตี้ดาวหั้นนะครับ เอาละครับ เออ อยู่ตี้ดาวเนี่ยครับ ครับ ก็เดี๋ยวหื้อเปิ้นไหว้ก่อน เดี๋ยวผมจะอยู่ปุ้นเดินมาละฮะ เดี๋ยวผมจะเดินมา